สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่นะคะคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ได้เป็นกระบะสี่ประตูนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหากระบะสี่ประตูเข้ามาใหม่ มาพร้อมกับเคลลี่บอยนะคะคันนี้แนะนำลูกค้าเลยนะคะ Toyota revo Prerunner สี่ประตูนะคะ สองจุด สี่ จี นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของเรื่องราคานะคะ เดี๋ยวพิงจะปักหมุดไว้ให้นะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ได้เป็นโฉมหน้าหล่อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบสีดำตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ สี่แปด ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างเลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้แม็กสวยๆมาให้นะคะ ได้ยางปี สองพันสิบเก้า ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ มีราวบันไดสีดำมาพร้อมเลยนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะสำหรับคันนี้ จะได้เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ภายในของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบ ออโต้นะคะ มือจับนะคะ คุณลูกค้าจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่นซีดีนะคะ แอร์อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับมาให้ด้วยนะคะ มีทั้งกุญแจรีโมทนะคะ กุญแจสำรองมาให้ นะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ หน้าจอสวยๆขึ้นมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ Hilux Revo นะคะสำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน กว่าโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ คุณลูกค้าจอทัชสกรีนมาให้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ใส่เครื่องเล่น ซี ดี ได้นะคะแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ ปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ กล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้นะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาพร้อมด้วยนะคะ มีลำโพงด้านข้างมาอีก นะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ นะคะ คู่มือต่างๆครบเครื่องเลยนะคะ มีช่องใส่ของด้านบนมาให้ด้วย นะคะสำหรับคันนี้นะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหากระบะสี่ประตูยกสูงอยู่ นะคะ ตัวท็อปเกียร์ออโต้คันนี้นะคะ พิงแนะนำให้เลยนะคะ มือจับด้านหลังก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คุณลูกค้าแอร์หลังมาให้นะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะ ช่องใส่ ที่ห้อยสินค้ามาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับแอร์หลังด้วยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ จะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของภายในให้นะคะ และที่สำคัญมีที่พิงแขนนะคะ สามารถใส่แก้วน้ำขวดน้ำให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ บอดี้เดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าภายในจะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของภายในก่อน แล้วก็รอบตัวรถให้นะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่เคยขยับออกจากใช้ออกจากที่ซีล เดิมๆนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ นะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของยางแม็กไลเนอร์นะคะ ตัวล็อกเด็กรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ เดิมๆกันเลยนะคะแม็กไลเนอร์ของเขานะคะ แล้วก็ที่ เคลลี่บอยมาพร้อมกับเคลลี่บอยด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะแม็กไลเนอร์ก็เดิมๆกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ พื้นที่ของเขาโหกว้างขวางน่าใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะแม็กไลเนอร์ ไม่ถลอกไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้าโช้คเดิมตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถยางเดิม นะคะ ไม่เสื่อมสภาพนะคะ พื้นที่คือกว้างขวางสะอาด นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มือจับแบบโครเมียมมาพร้อมกับ กล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะในส่วนของชุดไฟท้ายของเขาจะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะกันชนด้านหลังก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ Prerunner ยกสูงนะคะสำหรับคันนี้นะมาพร้อมกับเคลลี่บอยนะคะติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหากระบะสี่ประตูยกสูงมาพร้อมกับเคลลี่บอยแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota revo Prerunner สี่ประตู สองจุด สี่ จี นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้เป็นโฉมหน้าหล่อมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของเรื่องราคานะคะ เดี๋ยวพิงแจ้งรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ พาลูกค้ามาดูรถบอดี้เดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้า เดี๋ยวคันนี้นะคะจะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของรอบตัวรถนะคะ แล้วก็ภายในให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะคะ ยังไม่ติดจองนะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะ คุณลูกค้าคันนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ สติกเกอร์มอกแผ่นเพจนะคะ แบตเตอรี่นะคะคันเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงค้าสังเกตจุดยางรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ จุดแต้มสีนะคะ ภายในห้องเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่ นะคะ ลูกค้าสังเกตภายในห้องเครื่องเลย ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆซีลต่างๆ เดิมๆกันเลยนะคะ รถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างนะคะคุณลูกค้าแล้วก็มีวารันตีหลังการขายอีก สามสิบ วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหากระบะสี่ประตูยกสูงมาพร้อมกับเคลลี่บอยด้านหลัง แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota revo Prerunner สี่ประตู สองจุด สี่ จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนกิโลนะคะ ในส่วนของเรื่องราคาเดี๋ยวพิงแจ้งในข้อความไว้ให้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ